อะไรไม่รู้ครับขอให้ได้ขอให้โดนครับมาฮะมาครับลอกออะไรฮะลอกอนี้ครับมากับ โอ้โห โอ้โห โอ้โหเนื้อ 3K พื้นทอองค์งอครับสวยงามมากครับองค์นี้ฮะ โอ้โหเอาละพี่ครับ แล้วมากับหมายเลขโครานัมเบอร์ฮะ829ครับเหรียญนี้โอ้โหสวยจริงๆครับ โอ้โหนี่ครับเนื้อ 3K ครับนะฮะต้องบอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งรายการเดือดของพี่บอยท่าพระจันทร์เลยนะครับนะครับนี่ครับอ่ะ 2-3K ที่จะขอจบกันไปนะพี่นะเนี่ย 1,500นะครับนะครับ1,000 กว่านะครับเนี่ย 2,000 อย่างเงี้ยอ่ะเนี่ย 2,000 บอเนี่ยอ่ะ 2K แต่นี่ 3K นะ3K เนี่ยแพงกว่านะพี่นะครับเพราะว่ามี3เนื้อนะครับด้วยกัน นะครับรอกอนะครับพี่อ่ะนะครับ 1,000 บอขึ้นนำมาก่อนได้นะเฮียนะครับรอกอเนี่ยฮะโอ้โหสวยจริงๆครับเนื้อ 3K ครับพี่ โอ้โหนะครับนี่ครับนะสะดือทอครับองค์งอนะครับ กำไลข้อเท้านะครับจะเป็นสีนาคนะครับกำไลข้อมือจะเป็นสีทอนะฮะมงกุฎจะเป็นสีทอตัดนาคนะครับพื้นทอนะครับสวยๆครับนะฮะนะครับรอกอนี่ฮะนะครับ400 บอครับ ใส่ได้ใส่โดดได้โดดปาดได้ปาดโดดให้ขาดปาดให้แม่นลิงให้ไวสัญญาณลับส่งไป ขึ้นที่พี่ท่านใดผมยินดีด้วยครับรอกอดีครับนับยุงรับปุดสัญญาณการประชุมครับโอ้โหจัดให้ครับเฮียเนื้อ 3K ครับ ไม่โดดอดแน่นอนครับโอ้โหเหรียญนี้ ปิดการประชุมครับ450 บอ500 บอ550 บอครับปิดครับ เอาแล้วเฮีย โยนแล้วครับขอบพระคุณมากครับพี่โอ้โหรอกอนี้ เรียบร้อยครับอ่ะคืนนี้ใครครับ นะครับ 3K บอยท่าพระจันทร์ครับ โอ้โหเรียบร้อยครับ600 บอ พี่การจนาใช่ไหมโอ้โหเอาแล้วครับพี่พิษไม่ทัน620ไม่ทันครับพี่อะไรไม่รู้ไม่ทันจบที่พี่การจนาครับอ่ะแคปกด9จากพี่สาวรอกอนี้ ยินดีด้วยครับนะฮะนะครับพี่สาวครับ3210แคปเจอ นะครับ นะครับได้เก็บงานพี่บอยท่าพระจันทร์ก่อนใคร นะครับเจ้าสัวพันล้าน นะครับบอยท่าพระจันทร์จัดสร้างนะครับนะ นะครับพี่การจะอ่านว่าอะไรเนาะการจนาใช่ไหมพี่ พี่การจนงใช่ไหมนะครับอ่ะมาต่อไปครับ นะครับเอาแล้วครับนับ8แล้วพี่ครับ นับ8ใช่ไหมเฮียมา1 2 3 4 5 6 7 8นะครับจบประมงไปแล้วนะครับทักบ้านเขียวมานะพี่นะครับนี่บ้านเขียว มีแอดนำหน้า @247 DLCGN นะครับและรอกอนี้มาชมครับโอ้โหเจ้าสัวพันล้านนะฮะนะครับอ่ะมาครับพี่ครับ400บอใส่พาลาได้เลยฮะ นะครับนะครับพี่เดชธนาขอบคุณมากครับพี่เดชนะครับเอาละฮะอ่ะมาชมพี่ นะครับเปิดออกมาครับเหรียญนี้ฟึบ ฟึบ โอ้โห โอ้โห โอ้โหเนื้อชนวนมวลสาร หน้ากากโทหน้าหลังบอยท่าพระจันทร์มาครับพี่ครับ โอ้โหรอโกนะครับเรียบร้อยครับเนื้อชนวนมวลสารพระเก่าของพี่บอยท่าพระจันทร์ครับโอ้โหแต่ครับนะฮะนะครับนี่ครับสวยๆครับนะฮะโอ้โหกำไรข้อมือครับกำไรข้อเท้านะครับติดครบนะฮะนะครับนี่ครับองค์พระปิดตาพังพะกาฬพระโพธิสัตว์นะครับ จัดสร้างโดยเฮียบอยท่าพระจันทร์ครับนะฮะและมากับเนื้อชนวนมวลสารบอยท่าพระจันทร์นะครับมากับหมายเลขโค้ดอะไรครับนะฮะนะครับชนวนมวลสารบอยโอ้โหหลังทอด้วยครับพี่ และด้านหลังเป็นหน้ากากทอด้วยครับ นะครับเลขโค้ดนะเบอร์3110ครับเหรียญนี้ครับโอ้โหต่อโค้ดพระราหูชัดเจนครับต่อโค้ดพญานาคมาด้วยครับโอ้โหนี่ครับ สวยๆแบบนี้ จะเป็นของพี่ท่านใดครับ นะครับรอกอนะครับเนื้อชนวนมวลสารหลักร้อยล้านนะครับของพี่บอยท่าพระจันทร์นะฮะนะครับใส่ได้ใส่ได้โดดปาดได้ปาดนับ5 4 3 2 1 0นับลิงครับนับริงครับต่อไปนี้สัญญาณรับขึ้นที่พี่ท่านใดผมยินดีด้วยครับรอกอนะครับชนวนมวลสารบอยท่าพระจันทร์500บอที่พี่ออฟ450บอไม่ทันครับโอ้โหเอาแล้วเฮีย ชนวนมวลสารหน้ากากทอหน้าหลัง สัญญาณรับส่งไปขึ้นดีพี่ท่านใดยินดีด้วยครับปิดประชุมครับ เรียบร้อยครับไปพี่ชนวนมวลสารนะครับเดี๋ยวนี้ นะครับ600บอครับเรียบร้อยครับนะฮะพี่ อะลูมิไลท์นะครับนะครับแคปกด9พี่นะครับจัดไปครับนะฮะนะครับ3210แคปเจอนะครับ620ไม่ทันเหียนะ ครับแล้วก็ทักบ้านเขียวน้องมาก่อนนะพี่โยนยอดแรกก่อน นะครับพี่สาวคนเมื่อกี้ยังไม่ทักมาเลยนะทักได้หรือเปล่านะพี่การอะไรเนี่ย นะครับแล้วก็นะทักมาทำรายการแรกก่อนนะพี่รายการต่อไปค่อยโยนทีหลังได้นะโยนตัวแรกก่อนเนี่ยพี่การจนงพี่จิน พี่จินทักได้หรือเปล่าครับพี่ทักเป็นไหมทักบ้านเขียวนะ ครับ บ้านเขียวเนี่ยไอดีบ้านเขียวมีแอดนำหน้านะครับอย่าลืมใส่แอดมานะฮะนะครับเอาละฮะพี่อะไรไม่รู้ทักมาก่อนทักมาทำรายการแรกก่อนครับค่อยเล่นต่อนะครับ อ่ะต่อไปใครจะเปิดครับนวะรายเสือออกยังครับยังครับ ยังเลยฮะ นะครับให้เวลาทัก1 นาทีถ้าไม่ทักมาเนี่ยแสดงว่าบิดเล่นเลยนะผมปล่อยหลุดเลยนะพี่ ขอคนพร้อมนะพี่นะครับ พระได้มาก็หลังละแสนแล้วนะ นะครับอย่าบิดเล่นนะพี่นะมันเสียสิทธิ์คนอื่นด้วยนะครับอ่ะแถว3นับ27นะครับ3นับ27แล้วพี่เอาแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 5 6 7 8 9 20 11 12 3 4 5 6 27อ่ะนับบนให้นะพี่ แถว3มีแค่ไม่กี่องค์นะครับสักครู่ครับโอเคพี่นะครับมาทักบ้านเขียวน้องมาก่อนนะครับทำยอดแรกก่อนนะครับองค์พ่อนะครับขออะไรสมปรารถนาทุกอย่างนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะ นะครับลูกศิษย์ท่านนะครับโอ้โหออกข่าวนะพี่นะถูกรางวัล หลายสิบล้านนะลูกศิษย์องค์พ่อนะครับอ่ะพี่อุทัยครับมา400บอใส่พารามาก่อนได้เลยนะ พี่อุทัยนะครับรอก่อนนี้ เอาละครับจัดให้ครับ นะครับเอาละครับปิดตาพระประการศาลหลักเมืองครับของดีแห่งเมืองนครนะฮะนะครับโดยเฮียบอยท่าพระจันทร์นะฮะและรอกอนี้เจอมาชมครับนะฮะนะครับ400บอมาแล้วครับ450บอที่พี่โอ๊ตครับเอาละครับเอาละครับและรอกอนี้เอามาครับนะฮะ เอามาครับนะฮะชัดเจนที่สุดแล้วพี่เล่นงานพี่บอยเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าถูกต้องตามมาตรฐานสากลที่สุดแล้วนะฮะนะครับทั้งวาระการจัดสร้างนะครับและพิธีการปลุกเสกนะฮะและมวลสารนะฮะนะครับพีมวลสารที่กลางสะดือทะเลด้วยนะครับนะครับรุ่นนี้ครับนะฮะ นะครับโดยบอยท่าพระจันทร์ครับสุดยอดเซียนม้าอันดับหนึ่งของประเทศไทยครับนะฮะและรอกอนี้เจิดออกมาชมครับนะฮะโอ้โห โอ้โห โอ้โห โคตรสวยเลยครับเหรียญนี้ครับ โอ้โหสวยจริงๆพี่ครับเนื้อ 2K พื้นงอองค์โทครับองค์นี้ครับ โอ้โหสวยจัดเลยอะนะครับเนื้อ 2K พื้นงอนะครับองค์ทอนะครับโอ้ยสวยว่ะพี่ โอ้ยสวยมากนะครับ2K บอยท่าพระจันทร์ครับแล้วมากับหมายเลขโค้ด run number ฮะ เลขที่ออกครับมา1ครับ2ครับ3ไหมโอ้โหเอาแล้วครับ3มีหางครับ เลขโค้ด run number ครับ1297ครับเฮียครับโอ้โห เอาแล้วครับ โอ้โหรอกอนะครับเลขสวยอยู่นะพี่นะครับและเป็นเนื้อ 2K ครับรายการสวยๆแบบนี้ครับนะฮะนะครับจะเป็นของพี่จันไดครับโอ้โหและเป็นองค์ทอทั้งองค์นะฮะนะครับนับ5 4 3 2 1 0นับริงครับนะฮะนะครับโดดให้ขาดปาดให้แม่นลิงให้ไวสัญญารับส่งไปขึ้นที่พี่จันไดให้พลาสูงสุดคือผู้ชนะการประชุมครับนะครับ500ปอนด์ที่พี่พิษ550ที่พี่โอ๊ตครับเอาแล้ว570ปอนด์ที่พี่พิษ สัญญารับส่งไปขึ้นที่พี่จันไดยินดีด้วยครับปิดประชุมครับ นะครับปิดครับโอ้โหรอกอเลยครับนะ600ปอนด์ที่พี่โอ๊ตครับไปครับเรียบร้อยพิมพ์อะไรครับพิมพ์ใหญ่พี่อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะไม่ใช่พิมพ์เล็กนะครับ เอ้ยพี่โอ้เอาแล้วโดนปาดแน่ๆเลยพี่โอ๊ตโอ้โหเอาแล้วครับพี่พีทปาดมา620ครับ เป็นเรื่องครับนะพี่พีทโดนครับนะฮะแคปกดหนึ่งพี่ชายยินดีด้วยครับนะฮะ3210จัดไปฮะ โอ้โหรอกว่านี้ นะครับเอาแล้วครับ650ไม่ทันนะครับพี่อะไรไม่รู้ นะครับทักมายัง พี่พีทีใช่ไหมพี่ยังไม่โยนเลยพี่โยนก่อนพี่อะไรไม่รู้ไปโยนก่อนพี่ โยนยอดแรกก่อนค่อยมาเล่นนะครับพี่ชายนะยอดแรกยังไม่โยนเลย ทักมาแต่ยังไม่โยน นะครับ นะครับใช่พี่นะครับนะครับเอาแล้วฮะสงสารน้องหน่อยนะ นะครับหาเล่นยากนะครับ400บอเปิดแรกมาไม่ทันพี่โอ๊ตโอ้โหเอาแล้วฮะเดี๋ยวรอแก้มือเจิดหน้าจะเฮีย นะครับเดี๋ยวจัดให้ฮะ นะครับชื่อบชกิษราน้ำเงิน นะครับอภิการจนาทักมาแล้ว มานะครับเอาละฮะ นะครับลุยกันต่อนับมาดีกว่าพี่นับได้นะครับ400บอพี่ครับใส่มาได้เลยครับ นะครับเจ้าสัวพันล้านนะฮะจัดสร้างโดยบอยท่าพระจันทร์ครับสำหรับวันนี้ครับ มวลสารหลักล้านเปิดเริ่มต้นที่หลักร้อยครับ นับ17นะครับจัดไปพี่ครับอ่ะ17นะเฮียนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17อ่ะมาองค์นี้นี่เฮียโอ้โหหนักด้วย โอ้โหแช่น้ำมันเสือหรือเปล่านะครับแช่น้ำมันเสือหรือเปล่านะรอกอนะครับมาชมครับนะครับมาชมครับรอกอนี้ฮะที่พี่ทูครับนะฮะอ่ะมาฮะนะครับและองค์นี้เปิดออกมาฮะ มากับ ปึ๊บ โอ้โห มับเข้าไปครับโอ้โหเรียบร้อยครับเฮียครับเนื้อทอดอผิวรุ้งลงยาขาวครับ โอ้โหรอกอเลยครับเรียบร้อยครับยาขาวแตกหนึ่งครับนะครับรอกอที่44ครับนะฮะลงยาขาวนะ ครับนี่ครับสี่องค์พ่อยอดนิยม อีกหนึ่งรอกอได้แล้วนะพี่โอ๊ตได้ไปแล้วหนึ่งองค์นะครับใช่อันนี้ โอ้โหนี่ครับลงยาขาวครับพี่ครับเลขโค้ดละ number ครับพี่ชายเลขโค้ด1152นะครับ1152ครับในนี้นะครับต่อโค้ดพญานาคมาด้วยนะครับสำหรับรอกรนี้นะฮะผิวรุ้งรุ้งนะฮะนะครับนี่ครับพระราหูอมจันทร์คมๆแบบนี้เลยนะฮะ นะครับน้ำที่400บอครับนับ5 4 3 2 1 0นับลิงครับนะครับโดนให้ขาดป่าถ้าไม่ยิงให้ไวสัญญาณรับส่งไปใครรับไปขออนุญาตจบไปพี่ปุดสัญญาณการประชุมครับปุดไปพี่ครับปุดการประชุมครับ นะครับตอรอผิวรุ้งลงยาขาวบอยท่าพระจันทร์ครับนะฮะเรียบร้อยครับยินดีด้วยครับพี่ชายครับ3210 capture ครับจัดไป รอกว่านี้ เอาละเฮีย นะครับอ่ะมา ปึ๊บ นะครับต่อไปครับนะฮะนะครับอ่ะนับ7นะครับนับ7นะพี่ครับมานะครับหรือไม่ก็พี่อาจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok มุมบนซ้ายมือนะครับจะมีลิงก์นะครับพี่จุ่มลิงก์ได้เลยนะครับนะครับนับ7พี่ BAY ครับ1 2 3 4 5 6 7นะครับพี่โอ๊ตนับ6นะเอามาครับ1 2 3 4 5 6นะฮะนะครับปิดตาพระประการศาลหลักเมืองครับนะครับโดยบอยท่าพระจันทร์ครับมวลสารหลักล้านพุทธคุณครอบจักรวาลนะฮะ นะครับพี่ห้อยรุ่นนี้รุ่นเดียวครับเหมือนพี่ได้ห้อยพระ เป็น10รุ่นนะครับ เพราะว่าพี่บอยท่าพระจันทร์เนี่ยนำมวลสารพระเก่าเนี่ย มาหล่อหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวอยู่ในรุ่นนี้เลยนะทุกคนนะครับ และรอก่อนนี้เปิดออกมาชมครับ นะครับเจอออกมาชมครับเอาละฮะนะครับ และรอกอนี้มากับ โหติดเทปมาด้วยนะครับโอ้โหติดเทปมาครับ เอาละฮะ นะครับอ่ะเราก็อะไรครับพี่ ติดเทปมาแบบนี้โหหน้ากากโทโคนี่แน่ เอ้าไม่ออกอีก มาชมครับติดมาแบบนี้ ติดมาแบบนี้นะครับใช่หรือเปล่านะ ใช่หรือเปล่า นะครับแช่น้ำมันหรือเปล่าใช่ไหมครับนะครับสำหรับรุ่นนี้ผมบอกได้ว่าแช่น้ำมันนี่คือแบบว่านิยมมากๆนะครับนะครับอ่ะและ เหรียญนี้เจิดออกมาเจิดออกมา เจิดออกมาชมครับ เจิดออกมาชมครับ เจิดออกมาชมครับโอ้โหเรียบร้อยครับพี่ครับ ลงยาดำครับ โอ้โห เนื้อทอสำริดลงยาดำ นะฮะราชันดำแห่งท้องทะเลใต้นะครับโอ้โหนี่ครับนะฮะ นะครับนะครับเป็นสีขององค์พ่อเลยนะครับองค์พ่อจตุคามรามเทพนะครับจะเน้นสีดำนะครับราชันดำแห่งท้องทะเลใต้มีกูไว้มึงไม่จนตราบใดที่น้ำทะเลไม่เหือดและเหยแห้งนะครับนี่ครับนะฮะโอ้โหที่สุดของที่สุดนะครับ องค์เทพนะครับนี่ครับปิดตาพังพะกาฬนะฮะผู้เป็นกษัตริย์อันร่ำรวยถือกำเนิดเป็นองค์เทพนะฮะนะครับนี่ครับสิงสถิตอยู่นะฮะนะครับกำไลข้อเท้านะครับกำไลข้อมือนะฮะมงกุฎนะฮะสื่อถึงความร่ำรวยนะฮะของพระมหากษัตริย์นะฮะองค์นี้นะฮะนะครับจัดสร้างโดยเฮียบอยท่าพระจันทร์สุดยอดเซียนพระอันดับหนึ่งของประเทศไทยเรานะฮะนี่ครับโอ้โหขอบตัดจะเป็นเกล็ดพญานาคนะฮะ สวยๆครับองค์นี้ครับ น้ำที่400ครับนะฮะนับ5 4 3 2 1 0นับลิงครับนะครับโดดให้ขาดปาดให้แม่นลิงให้ไวนะพี่ครับสัญญาณรับไม่ได้ใครผมยินดีด้วยนะทุกคนเลขโค้ดอะไรฮะ แล้วมากับหมายเลขโค้ด run number 3245ครับโอ้โหเอาแล้วฮะ โอ้โหเลข3245พี่เลข2345เรียงสลับ นะครับสลับร้ายกลายเป็นดีครับเอาละฮะสัญญาณคำว่ารับขึ้นที่พี่ท่านใดให้พาราสูงสุด ผมยินดีด้วยครับนะฮะนะครับพี่บอยท่าพระจันทร์ครับจัดให้ครับนะฮะเอาละฮะเอาละพี่ครับ410บอที่เฮียอู๊ดส่งสัญญาณไปครับ รับไปพี่ปิดสัญญาณการประชุมไปครับ นะครับโรงยาดำบอยท่าพระจันทร์ครับนะครับนี่ครับเอาละครับโนหนึ่งของประเทศไทยครับนะฮะนะครับยินดีด้วยครับเฮียอู๊ดครับรอกอเนี่ยครับจัดไปเฮีย3 2 1 0แคปเจอ นะครับโอ้โหเอาละฮะ10 บอพระแท้เปลี่ยนมือทันทีนะครับ นะครับพระแท้นะครับของพี่บอยท่าพระจันทร์ด้วย นะครับอ่ะมา